ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต ห้า จังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน มีเด็กและเยาวชนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมมากกว่า สามร้อย คน นับเป็นจำนวนมากที่สุดในภาคอีสาน และมากที่สุดในประเทศ เด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่แค่ที่นี่ แต่ดอกไม้ที่อยู่ในวัยเบ่งบานทั่วประเทศ อาจหลุดออกจากขั้วระบบการศึกษา เมื่อถึงวันที่พวกเขาต้องกลับออกไปใช้ชีวิตในสังคมอีกครั้ง และส่วนใหญ่มักจะหลุดออกจากระบบการศึกษาถาวร ด้วยการเห็นความสำคัญของการศึกษาของภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน ที่มองว่าการศึกษาคืออนาคตและการพัฒนาคน เด็กและเยาวชนทุกคนต้องได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม ทำให้วันนี้เด็กและเยาวชนที่อยู่ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต ห้า จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน สี่สิบห้า คน ได้รับโอกาสทางการศึกษาอีกครั้ง และจบการศึกษาอย่างที่พวกเขาและครอบครัวคาดหวัง
เราไม่มีความเหลื่อมล้ำนะคะโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเด็กที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะกระทรวงยุติธรรมของเราอะค่ะมุ่งสร้างโอกาสให้แก่เด็กและเยาวชนนะคะให้โอกาสในการศึกษาและประกอบอาชีพลดภาระนะคะการกระทำผิดซ้ำคืนคนดีสู่สังคมค่ะ
ที่จริงเป็น นโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษานะนั่นคือการสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนที่อยู่ในวัยเรียนนะครับโดยในนโยบายของความเท่าเทียมความเสมอภาคทางการศึกษา เราจะติดตามน้องๆนะครับที่ออกจากระบบและให้มีโอกาสได้กลับเข้ามาเรียนในรูปแบบต่างๆ ก็ต้องบอกว่าชื่นชม และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ไปเห็นน้องๆประสบความสำเร็จกันในเบื้องต้น
วินาทีแรกนะครับที่ผมได้จับวุฒิความรู้สึกแรกของผม คือมันโล่งครับโล่งอก ผมก็กำลังทำงานอยู่ครับทำงานลงกลึงครับเป็นช่างลงกลึงคู่กับตัดผมครับเป็นช่างตัดผมทำคู่กันเลยครับแล้วก็ถ้าได้วุฒิมาก็คงจะลงเทคนิคยโสธร ครับน่าจะลงสาขาช่างไฟฟ้ากำลังครับ การเรียนไม่มีคำว่าสายครับ ทุกคนสามารถเรียนได้ตลอดเวลา ยิ่งทุกวันนี้ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ครับ ขอให้คุณตั้งใจเรียนครับ
ภูมิใจดีใจกับลูกค่ะ ที่เขาทำได้ เวลาโทรคุยกับเขาเขาจะบอกเขาจะพูดแต่เรื่องเรียนนะคะ เขาบอกว่าจะทำให้ได้ ตั้งใจเรียน เรียนให้สูงที่สุด เท่าที่แม่จะสู้ไหว <laughs>
วุฒิบัตรจำนวน สี่สิบห้า ใบ ที่ออกให้โดยกระทรวงศึกษาธิการ อยู่ในอ้อมกอดของพวกเขา สี่สิบห้า คน และมันจะอยู่ตลอดไป ภายใต้ความสุข ความทรงจำของรอยยิ้มที่เบ่งบาน
ก็ประทับใจแล้วก็ดีใจกับเด็กๆค่ะ ที่วันแห่งความสำเร็จของเด็กๆได้มาถึง ถือว่าเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จของเด็กๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เด็กๆจะต้องมี ความสำเร็จอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิต ด้านการเรียนต่อหรือด้านการประกอบอาชีพนะคะ อันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นก้าวแรกที่จะทำให้เด็กๆมีความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ
ระบบการศึกษาทางเลือกนี้มันตอบช่วยตอบโจทย์เขา อย่างน้อยระยะเวลาที่เขาอยู่ในสถานพินิจ เขาก็ได้มีเวลาทบทวน แล้วก็อยากที่จะหวนกลับ ให้ตัวเองมีวุฒิการศึกษาเพื่อจะสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ไม่ใช่แค่ให้โอกาสอย่างเดียวนะ แต่มันคือให้ชีวิต ชีวิตที่เขาไม่คิดว่าเขาจะ ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งและไม่คิดว่าการศึกษายังคุ้มครองดูแลเขาอยู่ เราในฐานะของ เจ้าที่สถานพินิจมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราควรจะเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ให้กับเขา
ดีใจนะครับแบบว่าเราจะได้รับวุฒิแล้วเราจะได้ไปเรียนต่อสูงๆเอาวุฒิไปทำอะไรได้หลายอย่างครับแบบมีความรู้สึกภูมิใจตัวเองว่าเออได้เรียนจบแล้วจะทำหน้าที่ต่อไปของลูกแบบทำให้แม่ภูมิใจต่อไป มันมีความสำคัญมากจะไปทำอะไรทำงานเราต้องใช้วุฒิครับเหมือนโรงงานที่ผมทำเขาก็ต้องรับวุฒิ ขั้นต่ำก็มสามแล้วครับขอบคุณคุณแม่ครับที่คอยเลี้ยงดูดูแลเอาใจใส่ในการ เรียนการสอนของลูกแบบสอนลูกให้เป็นคนดีได้แต่ก่อนก็แบบ ทะเลถลายติดเพื่อนแม่ก็ยังดึงขึ้นมาให้ถึงวันนี้ได้ครับ
ดีใจค่ะ ภูมิใจที่ลูกชายได้เรียนจบ ได้มีใบได้รับวุฒิกับเพื่อนเขา เพราะว่าแกก็รอเวลาวันนี้มานานเหมือนกัน กว่าจะได้วันนี้ขึ้นมาพ่อแม่ก็ภูมิใจค่ะ ที่ลูกชายได้ ได้รับใบวุฒิเหมือนเขาสักที <laughs> ภูมิใจมากค่ะ ตื้นจนแทบจะร้องไห้ออกมาแล้วค่ะ <laughs> ดีใจที่ลูกชายได้ทำสำเร็จได้มีวันนี้ขึ้นมาสักที
โดยกสศ กองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา ร่วมกับกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้สนับสนุนศูนย์การเรียน CYF องค์กรเอกชนที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดตั้งศูนย์การเรียน โดยผลักดัน เปลี่ยนสถานพินิจและศูนย์ฝึกอบรม ให้กลายเป็นพื้นที่เรียนรู้หลากหลายของเด็กและเยาวชน และเปลี่ยนผู้คุมขัง เป็นครูผู้สอน
ด้วยความที่ศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยมันมีลักษณะเหมือนโรงเรียน ก็จะมีในเรื่องของหน่วยวิชาชีพ แล้วก็หน่วยในเรื่องของการเรียนสามัญ โดยมีครูที่ที่รับผิดชอบในแต่ละด้านที่ชัดเจน การเรียนการสอนแบบที่ที่กำลังดำเนินการอยู่อ่ะ มันเป็นการที่ใช้เทียบประสบการณ์ เทียบความสามารถในสิ่งที่เขามี แล้วก็ เขาก็จะต้องแบบเหมือนตอบคำถามว่าเขาทำได้เช่นนั้นจริงๆ มันเป็นอะไรที่ที่ถ้าเป็นเราเราสอบเนาะเราก็ภูมิใจว่าเราทำได้ แล้วคะแนนที่ออกมา มันมาจากที่เราเข้าใจจริงๆ วุฒิที่เขาได้เนี่ยหลายๆคนนะคะก็จะบอกว่าเขาจะออกไปเรียนหนังสือไปศึกษาต่อ หลายๆคนเขาก็จะบอกว่าเขาจะไปทำงาน ในการศึกษาเนี่ยเรามองว่ามันเป็นการศึกษาเพื่อการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราคาดหวังว่าการศึกษาแบบนี้จะขยายไปทั่วประเทศ
การศึกษามันทำให้เรา เห็นศักยภาพของตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองนั้นออกมาเนาะ แต่เราจะมีชีวิตที่มีความหมายได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นคุณค่าของตัวเราทำให้ ครอบครัวเราดีขึ้นสังคมเราดีขึ้นประเทศชาติเราก็จะดีขึ้นมันก็จะเป็นกระบวนการโดยเชื่อมโยงกันครับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั่วๆไปทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่า ต่างเห็นคุณค่าของกระบวนการศึกษา มันอาจจะไม่ใช่การศึกษาในรูปแบบที่เราเข้าใจเช่นว่าไปเรียนจบชั้นนี้ไปต่อชั้นนี้จะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแต่ผมคิดว่า ทุกอย่างคือการศึกษา เนาะถ้ากระบวนการใดก็ตามที่ทำให้เกิดเรามีความรู้มีทักษะ ที่จะยืนตัวขึ้นในโลกนี้ได้ เห็นตัวเองแจ่มแจ้ง นะครับ เห็นศักยภาพตนเองแจ่มแจ้งนั่นน่ะคือการศึกษา
และสิ่งสำคัญนอกจากการได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน รวมถึงพลังของพวกเขาที่มุ่งมั่นกับการเรียนต่อในระหว่างที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว การจัดการศึกษาทางเลือกของศูนย์การเรียน ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบสอง ที่ส่งเสริมการพัฒนาความเป็นมนุษย์ของผู้เรียน ไปพร้อมกับพัฒนาการเรียนรู้ของชุมชนและสังคม นับเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่เป็นส่วนสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดความงอกงามนี้
พูดถึงตัวพรบการศึกษาแห่งชาติมาตราสิบห้าก่อนว่าการศึกษาของชาติเนี่ยมีสามรูปแบบ ในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย ส่วนตัวมาตราสิบสองเนี่ยพูดถึงศูนย์การเรียนที่มีกฎกระทรวงทั้งหมดหกฉบับนะครับก็มีแบบครอบครัวแบบบุคคลองค์กรชุมชนและองค์กรเอกชนองค์กรวิชาชีพสถานประกอบการแล้วก็ ศูนย์การเรียนว่าด้วยสถาบันศาสนาพุทธ รูปแบบของศูนย์การเรียนเนี่ยเป็นการจัดการศึกษาในรูปแบบนอกระบบและตามอัธยาศัยซึ่งถ้าเกิดวันนี้เราเอา เรื่องของตัวรูปแบบการศึกษาของชาติเนี่ยมาช่วย ให้เด็กเนี่ยเข้าถึงการศึกษาที่บนความหลากหลายมากกว่าว่าถ้าเด็กมีความประสงค์ที่จะเรียนรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเนี่ยด้วยกฎหมายเนี่ยเด็กสามารถเลือกได้ดังนั้นตัวศูนย์การเรียนเนี่ยมันเป็นการเข้ามาช่วยรัฐเข้ามาช่วยรัฐในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก ได้เลย เรามีความหลากหลายทั้งวัฒนธรรมทั้งเชื้อชาติเรามีภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งมากมายมหาศาล แต่ถ้าวันนี้เรายังไม่ปล่อยเรื่องการศึกษาให้เกิดความหลากหลายเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำลายวัฒนธรรมหรือทำลายภูมิปัญญาของท้องถิ่นเนี่ย โดยที่เราไม่รู้ตัว
ศูนย์การเรียนเนี่ยพอจดตามกฎหมายจดตามกฎกระทรวงนะครับคุณก็ออกวุฒิให้เด็กได้ถูกไหมฮะคุณมีหลักสูตรในการเรียนการสอนที่ มีแบบแผนอยู่แล้วมีครูมีหลักสูตรแล้วก็ออกวุฒิได้ศูนย์การเรียนรู้ออกวุฒิไม่ได้นะครับศูนย์การเรียนรู้เป็นเหมือนใบประกาศนียบัตรมอบให้เวลามาอบรมเรื่องนู้นเรื่องนี้ถูกไหมศูนย์การเรียนคือเหมือนโรงเรียนมีศักดิ์และสีเท่าโรงเรียนมีคุณครูมีหลักสูตรมีวิชา ออกวุฒิได้ เราอย่าคิดว่าเราด้อยเราอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่ดีพอไม่มีค่าเพราะจะเป็นการปิดกั้นทุกอย่างเลยนะครับคือคนเท่ากันหมด แล้วก็มาเปิดโลกในการเรียนรู้อยากให้น้องๆหรือทุกคนที่ อยู่ในภาวะแบบนี้กลับมามองตัวเองมาแข่งกับตัวเองกับชีวิตตัวเองความเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีความเท่ากันแต่โอกาสไม่เท่ากันดังนั้นมาแข่งกับตัวเองดีกว่านะครับ
คือเดิมเนี่ยเรา เรามาทำงานในในสถานพินิจหรือในศูนย์ฝึกเนี่ยนะครับ เราก็จะลองถามเด็กๆว่าเด็กๆอยากเป็นอะไรใช่ไหมครับ เด็กๆส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าช่างเชื่อม ช่างยนต์ ช่างไฟ เสริมสวย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด็กจะเห็นเฉพาะภาพของ หน่วยฝึกที่มีอยู่ข้างในใช่ไหมครับ เด็กก็ยังไม่เห็นความหลากหลายของวิชาชีพ และ บวกกับการประเมินศักยภาพตัวตนแบบถ่อมตนของเด็กๆกลุ่มนี้ มันก็ทำให้เขาไม่กล้าฝันไปไกลกว่านั้นนะครับ กว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่ณปัจจุบัน แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราต้องกลับมาชวนเด็กๆเนี่ยทบทวนนะครับ ตัวตัวตนตัวเองสร้างความมั่นใจผ่านเครื่องมือต่างๆ ที่เราดีไซน์ร่วมกันเนี่ย มันก็พบว่าเฮ้ยพอเขารู้ตัวเอง แล้วเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยเห็นศักยภาพตัวเอง บวกไปถึงเรื่องของการไปเชื่อมโยงว่าตัวเองเนี่ยมีประโยชน์กับชุมชนกับครอบครัวอย่างไรทำให้เขาเนี่ยสามารถคิดแล้วก็ก้าวข้ามภาพที่เขาเห็นณปัจจุบันออกไปได้ทำให้ เราเนี่ย สำรวจนะครับความต้องการว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการที่แท้จริงของเด็กเนี่ยเขาอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรทำให้มันเกิดการ ออกแบบกิจกรรมที่มันสอดรับกับสิ่งที่เขาต้องการและอยากเป็นมากขึ้นนะครับไม่เคยคิดมาก่อนว่าเด็กๆข้างในนี้อยากจะเป็นอย่างเช่นเป็นเป็นนักบันทึกเสียงนักพากย์นะครับเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นสตรีมเมอร์เกมหรือแม้กระทั่งเขาอยากเป็น game designer ที่มานั่งออกแบบเกมนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเด็กๆในนี้ครับอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอยากเป็นผู้ประกอบการ อยากมีผลิตภัณฑ์มีสินค้าของตัวเองครับมีมีอาชีพใหม่ๆที่เราเห็นก็คือมีการไปทำตลาดออนไลน์
ความสำเร็จและรอยยิ้มเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยความภาคภูมิใจของเด็กและเยาวชนในวันนี้ คือดอกผลจากความแข็งแกร่งของการผนึกกำลังของผู้ใหญ่หลายภาคส่วน ที่จะไม่ทิ้งเด็กคนไหนไว้ข้างหลัง
รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับ ที่มี มีความประสบความสำเร็จที่จบม สาม ครับ ไม่คิดว่าจะมีการจัดการสอนการเรียนในนี้ครับ แล้วก็ ทำให้ผมจบได้ครับ ผมอยากเรียน ต่อให้จบม หก เรียนอิเล็กทรอนิกส์ครับ มันเปลี่ยนไปมากเลยครับ ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนไม่สนใจในการเรียนเลยครับ พอมาถึงมาอยู่ในนี้ก็ รู้สึกสนใจว่าเออเราเรียนได้ทำให้เราจบม สาม ก็ยังดีมีวุฒิม สาม ไปเรียนต่อให้จบ สูงๆได้ครับ
หนูก็เห็นความเชื่อมโยงนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่คิดนะคะ ว่าหนูจะมาถึงในจุดจุดนี้ได้ หนูว่าหนูเก่งที่สุดแล้วค่ะ และหนูก็จะพยายามตั้งใจเรียนหนังสือให้ดีมากกว่านี้ค่ะ หนูก็อยากให้พ่อแม่อยู่อย่างสุขสบายค่ะ ไม่อยากเห็นแม่ต้องร้องไห้เหมือนเดิมแล้วค่ะ หนูฝันว่าหนูอยากเป็นครูพละหรือว่าเป็นพยาบาลให้ได้ค่ะ เพราะ ครูพละคือหนึ่งอาชีพที่หนูคิดไว้ว่าหนูจะเป็นให้ได้ หนูจะตั้งใจทำให้ได้ จนมาถึงวันนี้หนูก็คิดแล้วค่ะว่าการเรียนการศึกษาของหนูมันมีความหมายกับหนูมากที่สุดค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองค่ะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ได้ค่ะ เอาไปเรียนต่อให้จบม.ปลายค่ะ แล้วก็จะ ไปเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ เพราะว่าหนูมีความฝันไว้ว่าหนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ ได้ชีวิตใหม่แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม สดใสมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ เราจะมองอนาคตไปให้ไกลกว่านี้ค่ะ ว่าอนาคตของเรามันจะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ต้องไปให้มันถึง ความฝันของเราค่ะ
วันนี้พวกเขาไม่ได้รับแค่โอกาสทางการศึกษา แต่พวกเขาได้ชีวิตใหม่